มาเก็บพริกค่ะ วันนี้น้องเอ๋จะตำน้ำพริกใส่สมุนไพรนะคะ เผ็ดๆหอมๆเลย บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ปลูกพริกไว้เยอะมากๆเลยค่ะ เก็บพริกกันเลยนะคะ โอ้โห ดกทุกต้น พี่ๆคะดกมากๆเลย ดูค่ะ มีแต่แบบเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูค่ะ ดกทุกต้นเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นพริกสีเขียวนะคะ เห็นอย่างนี้เผ็ดมากๆเลยนะคะ พี่ๆดู โอ้โห ดูค่ะ ดกมากๆเลย มาเก็บผักแพรวกันต่อเลยค่ะ น้ำพริกสมุนไพรที่หน่วยจะใส่ก็คือผักแพรวนะคะ มันจะมีรสชาติหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เก็บผักแพรวกันเลยนะคะ ผักแพรวนี่ปลูกเองนะคะ แบบโอ้โหเป็นพุ่มเริ่มเลย สวยงามมากๆ ใส่เยอะๆเลยค่ะ หอมนะคะ ว้าว หอมมากเลย มาเริ่มตำน้ำพริกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะพริกนะคะ กระเทียมหอมแดงนะคะนำไปคั่วให้สุกหอมเลยนะคะน้องเอ๋จะใช้หนึ่งถ้วยเต็มๆเลย ใส่ลงไปหมดนี่เลยนะคะ นี่ กินเผ็ดมาก นี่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 ใส่ลงไป ถ้วยหนึ่งเต็มๆเลยนะคะพี่ๆคะ อ่าแล้วก็ต่อไป ผงชูรสค่ะ <laughs> ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตำค่ะตำพริกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ จริงๆอันนี้มันง่ายมากเลยค่ะ พี่ๆมันคือน้ำพริกปลาทูนั่นแหละแต่ว่าเราเพิ่มแบบสมุนไพรลงไปแค่นั้นเองนะคะเราก็ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตำเลยค่ะ ตำค่ะให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ผักแพรวลงไปนะคะ น้ำพริกสมุนไพรตัวนี้นะคะ จะเป็นน้ำพริกที่น้องเอ๋ตำบ่อยมากตำแทบจะทุกครั้งที่กลับบ้านเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าไหนยังไม่เคยนะคะ ลองทำดูนะคะ เพราะว่ามันหอมแล้วมันก็อร่อย แล้วมันก็หาง่ายมากๆ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ น้ำพริกก็จะมีรสชาติแบบ เผ็ด หอม นะคะ เผ็ดหอมมีประโยชน์นะคะ มีความมันของปลาทูนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวน้องเอ๋จะแบ่งปรุงเป็นสองถ้วย ถ้วยแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบสูตรน้ำต้มสุกนะคะ อีกถ้วยหนึ่งก็จะเป็นสูตรน้ำปลาร้านะคะ พี่ๆขาง่าย ๆเลยนะคะ ก็แค่แบ่งออก แค่นี้ โอ้โห เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลาแค่นั้นเอง ส่วนผงชูรสใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ส่วนน้ำมะนาวไม่แนะนำนะคะ สูตรนี้รสชาติเค็มนัวแล้วก็หอมแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็คือน้ำต้มสุกนะคะ ก็ปรุงเข้าไปเลย ค่อยๆใส่ ก็คือชอบน้ำน้อยน้ำมากนะคะ เอาตามที่ความชอบได้เลยนะคะ ปรับใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะชอบแบบพอดีพอดีเนี่ยค่ะ พอคนออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็พอดีพอดีนะคะ เติมน้ำปลานิดหน่อยๆ แค่นี้เอง อันนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับสูตรน้ำต้มสุก โอ้อร่อยแน่นอนพี่ๆ ลองชิมดูแล้ว จะติดใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่สูตรน้ำปลาร้า อันนี้ก็คือของข้าพเจ้าเอง ว้าวว้าว ต้มน้ำปลาร้ามาเป็นหม้อเลยนะจ๊ะ ว้าว โอ้โห ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ดูว่า ต้องการความข้นมากข้นน้อยประมาณไหนนะคะ น้องเอ๋ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปอีก โอ้ อุ๊ย <laughs> เกือบหม้อปลาร้าเกือบคว่ำนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็เราจะได้น้ำพริกสมุนไพรหอมๆ อร่อยอร่อยแล้วนะคะ ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆคะ ตักใส่ถ้วย นี่ ถ้วยปลาร้าก็ต้องใหญ่นิดนึง ว้าว นี่ค่ะ อยากให้ลองทานดูนะคะ เป็น เป็นอะไรที่หาวัตถุดิบง่ายมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ แต่ว่าคนส่วนมากอาจจะไม่ค่อย ไม่เคยได้ทานด้วยซ้ำนะคะ แต่น้องเอ๋รับประกันได้เลยว่าน้ำพริกสูตรนี้ถ้าท่านไหนที่ได้ลองทำนะคะ ได้ลองกินดูแล้วเนี่ย จะติดใจสำหรับคนที่ชอบกินผักกินสมุนไพรเนี่ย จะชอบมากๆอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกับน้ำพริกกันนะคะ โอ้โห นี่เลยส่วนที่ใส่ปลาร้านะคะ เผ็ดแล้วก็หอม แล้วก็ตักไปเลยนะคะ แล้วเราก็กินกับผักเยอะๆ ขออนุญาตกินแล้วค่ะอือหือ
พี่ๆค่ะหนูก็จะกินข้าวเหนียวคู่กับหมูนะคะเนี่ยนะคะ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะพี่ๆอันนี้นะคะอยู่ที่โคราชค่ะ
อืม วันนี้เรากลับมาโคราชเนาะ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะพี่
อืม อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะมากินด้วยกันนะคะ
อืม อืม
อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม อืม ผักเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก่อน น้องเอกชอบกินผักสดนะคะ อันนี้เป็นข่าอ่อน ยิ่งกินก็จะแบบเพิ่มความเผ็ด อือหือ
กี่โมงแล้วคะ แม่กี่โมงแล้ว
หกโมง
โมง พี่ๆค่ะนี่คือบรรยากาศตอนหกโมงนะคะก็จะดึกอะค่ะ
อืม อืม
<laughs> เพราะที่ครูล่าดึกไวค่ะ นี่นะคะพี่ๆ
อืม
อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม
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 แม่หนูเป็นคนชอบกินผักค่ะ แม่หนูเป็นคนใจดีมีเมตตารักษาศีลห้าไม่เคยด่าใครนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตกินนะคะ ให้ให้น้องเชอรินพูดแทน <laughs> อันนี้ผักลืมผัว
เฮ้ย แม่
มันชื่อผัก ชื่อผักลืมผัวจริงค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
เอออย่าลืมผัวจริงนะ
อืม
ถ้าชื่อว่าผักลืมผัว
อืม
มันก็ต้องลืมจริงหรือเปล่า
อืม
ห้ามลืมนะ
อืม
แม่แม่จะไปหาผัวใหม่แน่นอนเลย
อืม อืม อืม
เตือนนะเตือน นะคะก็จะเป็นไก่นะคะพี่ๆ
อืม อืม เดี๋ยวน้องเอ๋จะ ใส่เป็น ขนมจีน
อืม
พี่ๆค่ะ กินเป็นน้ำยาขนมจีนก็อร่อย ทำอย่างนี้ ตักใส่ไปเลย เยอะ
พี่ๆค่ะหนูมีอะไรจะบอกด้วยนะคะ
ๆอืม
คือที่นะคะมีหมีค่ะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเล่าแป๊บหนึ่ง แม่เติมน้ำปลาร้าก่อน <laughs> น้ำปลาร้านี่ไม่ได้ต้มแบบไว้เค็มมากนะคะ แล้วก็อยากให้มันมีน้ำค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไป เติมน้ำปลาร้าลงไปแค่นี้เองนะคะ ก็กินกับขนมจีน เป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ แบบ อร่อยอร่อย อีกหนึ่งสูตรเลย ทำง่ายแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทานนะคะ รับรองว่าหอม แล้วก็รสชาติเข้มข้น
นี่นะคะ พี่ๆนะคะนี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวกับหมูทอดนะคะ
อืม
นี่นะคะ
นี่ค่ะ ใส่ถั่วงอกด้วย
อืม
อื ม
อร่อยมากๆเลยค่ะ
คือผัก ผักเยอะนะคะ แต่ว่าน้องเอ๋ไม่รู้จะหยิบอะไรก่อนดี <laughs> เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
แม่
อะไรคะ
ที่ ผักชื่อว่าผักลืมผัวจริงหรือเปล่า
ผักลืมผัวจริงๆค่ะ มีผักชีลาว ผักลืมผัว ผักอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
ขออนุญาตกินก่อนนะคะลูก
ผัก หนูไม่ชอบผักที่ชื่อว่าผักลืมผัวหนูไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าหนูกลัวแม่จะลืมจริงว่าแม่จะไปหาผัวใหม่
อืม อืม พูดเพราะๆอืม
อืมพี่ๆค่ะ
อืม
มันอร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่ผักดอง อืม ทานข้าว
ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ
อืม
คนดูก็หิวไป
อืม อืม
อืม
แม่ขอทิชชู่หน่อยลูก
ทิชชู่อยู่ไหนแม่
ในบ้าน
อืม
อืม
อืม อร่อย
กินแบบ
มากๆ
สูตรขนมจีนก็อร่อย กินกับข้าวก็อร่อย สูตรนี้ คนที่บ้านชอบมาก สามีชอบมากนะคะ ครอบครัวหน่วยก็ชอบมาก เอ่อ อร่อย หอม
อืม
อืม อืม
เยี่ยมค่ะ อร่อย number one ค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ละหมดละ
อืม
อืม ไม่รู้จะกินอะไรก่อน
อันนี้นะคะจะเป็นไก่นะ
อืม
ใช่
อืม
อร่อยทุกอย่าง
ข้าวเหนียวค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โอเคค่ะ บรรยากาศอาหารมื้อเย็นค่ะ เริ่มต้นกับสาวสวยเสื้อสีฟ้าเลยนะคะ คุณแม่น้องเอ๋ค่ะ คุณประณีตยางงามนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่หม้อปลาร้าของข้าพเจ้านะคะ นี่ค่ะน้องเชอแตม น้องเชอแตมลูกสาวคนโตของแม่เอ๋นะคะ อืม น้องเชอรีนแล้วก็คุณพ่อนะคะ ทานอาหารมื้อเย็นกัน ตอนนี้ก็เราทำกับข้าวกันตอนเย็นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะพี่ๆขากิน
ชื่อจริงของแม่หนูชื่อว่า ศศิประภานะคะ ถ้าเป็นชื่อเล่นก็จะเป็นเอนะคะ
ค่ะลูก
ถ้าเป็นผสมกันก็เป็นเอศศิประภา
<laughs> กินเลย กินเลย อืม
เยี่ยมเยี่ยม
อืม นี่ค่ะ
แต่เป็นพี่สาวเสื้อฟ้า
อาหารบ้านๆ ผักนะคะ ผักน้ำพริกก็ของในสวนนะคะ ก็อาจจะมีซื้อจากตลาดมาบ้างนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ น้องเอกก็ชอบทานอาหารพื้นบ้านมากๆเลยนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย